Hello, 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 how do you do? I'm glad to be with you, and you, and you, and you. Sha la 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 la, sha la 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 la, sha la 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 la, sha la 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 la.
สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับครูเหมียวและ
Hello kids, I am Teacher Graciel. Today, we will learn about the body parts of the animals.
ต้องสนุกแน่นอนเลยค่ะ เราจะไปดูลักษณะของสัตว์ต่างๆกันนะคะวันนี้ แต่เอ๊ะ teacher คะ เราจะไปที่ไหนกันคะเนี่ย ต้องไปที่ที่มีสัตว์เยอะๆแน่เลยค่ะ เด็กๆ รู้ไหมเอ่ย
To the zoo! There are many animals.
ใช่แล้วล่ะค่ะ เราจะไปสวนสัตว์กันค่ะวันนี้ เราไปกันเลยค่ะ teacher ว้า
Wow!
ว ตอนนี้เราก็มาถึงสวนสัตว์กันแล้วล่ะค่ะเด็กๆ
Kids, are you ready to see the animals? Let's go! Oh, I saw the animal. It's so big. What do you think it is?
เดี๋ยวครูเหมียวขอคิดก่อนนะคะ ถ้าตัวใหญ่ๆ ก็ต้องเป็นช้างแน่ๆเลยค่ะ
Elephant! Correct!
เด็กๆ คะ เห็นไหมเอ่ย ช้างนะคะ มีลำตัวที่ใหญ่ มีใบหูที่ใหญ่มากเลยค่ะ มีตาสองข้าง จมูกนะคะ ก็คืองวงยาวๆ มีปากอยู่ใต้งวงค่ะ และข้างๆปากมีงาสีขาวๆ มีขาสี่ขา และมีหางอยู่หนึ่งหางค่ะ
Let's continue to look for the other animals.
อ๋อ ครูเหมียวเห็นแล้วล่ะค่ะเด็กๆ ลักษณะของสัตว์ตัวนี้นะคะ เราสามารถขี่ได้ แล้วมันจะร้อง ฮี่ฮี่ค่ะ
Is it a horse?
Correct เก่งมากเลยค่ะ teacher ลักษณะของม้านะคะ หูของมันจะตั้งขึ้นค่ะ มีขนปกคลุมที่หัวและยาวตลอดช่วงลำคอค่ะ เหมือนกับผมของคนเรานั่นเอง มีปาก จมูก ฟันน่าจะซี่ใหญ่ค่ะ และที่สำคัญหางของมันนะคะจะยาวฟูๆค่ะ
Do you know how many legs does the horse have? Let's count together. 1, 2, 3, 4. 4 legs.
ม้ามีสี่ขาค่ะ เก่งมากๆเลยค่ะ โอ๊ย ตรงนั้นค่ะเด็กๆ ครูเหมียวเห็นสัตว์ปีกหนึ่งตัวค่ะ มีสีสันสดใสมาก ส่วนใหญ่นะคะ มันสามารถทำเสียงพูดเหมือนคนได้ด้วยนะคะ
I think it's a parrot.
Correct ใช่แล้วล่ะค่ะ ลักษณะเด่นของนกแก้วนะคะ จะมีจงอยปากที่ใหญ่ แล้วก็งุ้มลงมาค่ะ ขนของมันจะมีหลากสีสวยงามมากๆเลยนะคะ
Kids, please tell me, how many wings does the parrot have? Tick tock, tick tock, tick tock. Yes, 2 wings.
ใช่แล้วล่ะค่ะ นกมีปีกสองข้างค่ะ เด็กๆจ๋า ตอนนี้เราก็เข้ามาในส่วนของสัตว์อันตรายแล้วนะคะ เราไม่ควรเอามือเข้าไปในกรงนะคะเด็กๆ
We have to be very careful because ferocious animals can harm us. <gasps> I saw something on the tree. It's horrible. It doesn't have legs.
ไหนคะ ไหนคะ สัตว์อะไรคะ ไม่มีขา อ้ายนั่นไงคะเด็กๆ งูค่ะ Teacher Snake
Yes, snake!
เด็กๆจ๋า ลักษณะของงูนะคะ งูเป็นสัตว์เลื้อยคลาน ไม่มีขา มีตา ปาก ส่วนลิ้นนะคะ จะเป็นแฉกค่ะ เคลื่อนที่ด้วยการเลื้อยค่ะ และที่สำคัญเลยนะคะ เด็กๆต้องระวังให้ดี เพราะงูบางชนิดมีพิษค่ะ อาจจะทำร้ายเราด้วยการฉกกัดนะคะ แต่งูตัวนี้ไม่มีพิษค่ะ แต่เราก็ไม่ควรเข้าไปใกล้นะคะเด็กๆ
I don't like it at all. Let's go look for the other animals.
ไปค่ะ มาค่ะ teacher เอ๊ะเด็กๆจ๊ะ ตัวอะไรคะ สัตว์ที่ดุร้าย อาศัยอยู่ในป่าลึก มีลายดำที่ตัวค่ะ ถูกต้องค่ะ เสือค่ะเด็กๆ
Oh! Tiger!
เด็กๆจ๋า เสือนะคะ มีฟันแหลมคม ลำตัวของเสือจะมีลายริ้ว และเป็นสัตว์ที่ดุร้ายค่ะ เด็กๆไม่ควรเข้าไปใกล้เลยนะคะเนี่ย
Can you tell me how many tails does the tiger have? Yes, one tail.
เด็กๆจ๋า เราได้เจอสัตว์ไปหลายตัวกันแล้วนะคะ เด็กๆจำได้ไหมเอ่ยว่าเราเจอสัตว์อะไรไปแล้วบ้าง สัตว์ก็มีส่วนต่างๆคล้ายกับคนเรานะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปเรียนรู้คำศัพท์อวัยวะของสัตว์กับ teacher กันเลยค่ะ
Body parts of animals. Leg.
ขา
Body.
ลำตัว
Tail.
หาง
Nose.
จมูก
Ear.
หู
Eye.
ตา
Ivory.
งาช้าง
Trunk.
งวงช้าง
Wing.
ปีก
Feather.
ขน
Beak.
จะงอยปาก เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ได้เรียนรู้เกี่ยวกับส่วนต่างๆของสัตว์ไปแล้ว วันนี้นะคะคุณครูก็มีงานประดิษฐ์ ที่คาดศีรษะแสนสวยให้เด็กๆได้แสดงฝีมือ สร้างสรรค์ที่บ้านกันนะคะ และเหมือนเช่นเคยค่ะ ให้คุณพ่อคุณแม่ อัดคลิปวิดีโอหรือถ่ายภาพผลงานของเด็กๆ ส่งมาให้คุณครูและเพื่อนๆได้ชมกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ครูเหมียวและ teacher ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
Goodbye! See you next time!